มาเจอร้านอาหารไทยที่แบบไทยไทยเป็นไทย hot pot บุฟเฟ่แล้วก็มีส้มตำด้วยทุกคน ว้าว อันนี้คือส้มตำที่เราสั่งไปเป็นตำไหลบัวกุ้งสดนะคะ ว้าว อร่อยมากทุกคน น่ากินมากๆเลย จะบ้าตายทุกคน อร่อยมาก อร่อยทุกอย่างเลย เราสั่งสมองหมูมาเพื่อที่จะกินกับ hot pot ในวันนี้ค่ะ นี่มันคือสมองหมู เครียดมาก ฉันเครียดมากนะตอนนี้
Nuchimaru。
มาเจอร้านอาหารไทยที่แบบไทยไทยเป็นไทย hot pot บุฟเฟ่แล้วก็มีส้มตำด้วยทุกคนเดี๋ยวลองดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง เมนูก็คือจะเป็นหม้อไฟสดนะคะ เอาจริงๆที่ไทยไม่เคยกินเลยหม้อไฟสดเนี่ย แล้วก็คือทั้งในร้านเนี่ยเขาจะเป็นบุฟเฟ่ทั้งหมดเลยทั้งเป็นพวกแบบส้มตำแล้วก็ hot pot นะคะ ซึ่งเมนูมันเยอะมากๆ แล้วก็สามารถสั่งได้แบบไม่จำกัดเวลา คือสั่งได้ทุกอย่างในร้านไม่จำกัดเวลานั่งนานแค่ไหนก็ได้แล้วแต่เลย ตอนนี้เป็นที่วางหม้อ hot pot ค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มของเขานะคะ ก็คือแบบ สีสันหน้าตาก็คือน้ำจิ้มไทยเลยอะไรอย่างนี้ และนอกจากนั้นนะคะ ทุกคนก็มีเป็นพวกตำไหลบัวกุ้งสด เป็นพวกเมนูส้มตำส้มตำไทย แล้วก็ตำส้มตำกุ้งสดนะคะ แล้วก็ส้มตำไข่เค็ม ตำตีนไก่ สลัดไส้กรอกลมควันกับผลไม้ตามฤดูกาล เยอะมาก อันนี้อย่างที่บอกว่าเข้าใจว่ามียำด้วย แต่ว่าไม่ใช่เป็นเมนูทั้งแบบ ส้มตำทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นหมู hot pot ที่ทานในวันนี้ น่ากิน ว้าว ตอนนี้หม้อมาแล้วจ้ะ เธอดูซุปของเราแบบ หลากหลายมาก อันนี้คือต้มส้มนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเล้ง แล้วก็ต้มยำกุ้ง อีกอันนึงคืออะไรอ่ะ สั่งเป็นซุปก๋วยเตี๋ยวมา ว้าย แปลกมาก หมูว่ามันมีแบบที่เป็นหมูที่แบบเหมือนที่เราทานกันที่ไทยเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่มันแปลกก็คือมีกระดูกหมู แล้วก็สมองหมูเว้ย แล้วก็มีตีนไก่ แล้วก็สันกล้ามเนื้อ มีซี่โครงเนื้อค่ะ แล้วหัวใจวัว อันนี้คือหัวใจวัว แล้วก็เมนูอื่นๆที่เป็นทั้งแบบกุ้งแซลมอน แล้วก็ปลานิลแดงค่ะ แล้วก็หมึกดอง หมึกกระดอง แล้วก็ปลาหมึกต่างๆ นี่ แล้วก็มีพวกลูกชิ้นอะไรอย่างงี้ด้วยนะ เต้าหู้ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นไข่อ่อน ไข่นกกระทาก็มีด้วย แล้วก็เกี๊ยวปลา เกี๊ยวเนื้อ เกี๊ยวหมูค่ะ เป็นพวกผักนะคะ เรามาดูเมนูผักกันว่า ผักก็มีทั่วไปเลย แต่ที่แปลกก็คือมีบวบด้วย ปกติเรากิน hot pot แล้วใส่บวบกันด้วยไหมอะแล้วก็มีกระเจี๊ยบ เผือก แล้วก็เห็ดนะคะ แล้วก็มีเป็นผักเปลง ผักฉ่อย ผักตั้งโอ ผักกวางตุ้ง เอาจริงๆ คือผักในเนี้ยบางอันนุชยังไม่รู้จักเลยอะไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร วุ้นเส้นมาแล้ว แต่แอบแปลกใจว่าทำไมเป็นสีแบบเนี้ย มันคือวุ้นเส้นเหรอ ให้ดูโต๊ะที่เขาแบบออกแบบมา ใครเป็นคนดีไซน์พูดมา ตอนที่เรามาเป็นตอนที่แบบช่วงที่แบบว่าห้างใกล้จะปิดแล้วนะ ประมาณแบบ3 ทุ่ม กุ้งตัวใหญ่มาก ทั้งตี้ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูโซน มันมีเป็นพวกแบบน้ำจิ้มไทยอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าใครแบบชอบแบบพวกน้ำจิ้ม ก็สามารถแบบมาเลือกทานได้นะ เพราะว่ามันจะทั้งแบบ เยอะซอยแล้วก็ซุกี้ซอสซุกี้แล้วก็ซีฟู้ดนะคะ แล้วก็ Thailand soy แล้วก็อ๋อ อันนี้จะเป็นแบบพวกงา อุ้ยมีด้วยแล้วก็มะนาวค่ะ แล้วก็แบบ chili sauce แล้วก็ ketchup นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพริก ก็ซอสมีให้เลือกหลากหลายมากนะคะ ก็สามารถที่จะมาหาตักตรงนี้ได้ ถ้าเกิดว่าอยากได้ท็อปปิ้ง ว้าว อันนี้คือส้มตำที่เราสั่งไป เป็นตำไหลบัวกุ้งสดนะคะ มันแอบดูสีหน้าตาเหมือนจะเผ็ดอยู่นะเอาดีๆ นี่กุ้งก็จะแบบเป็นกุ้งโตๆๆสดๆอย่างนี้เลยนะ ว้าว เรามากินกัน โอชิ
本当。
อร่อยมากทุกคน รสชาติมันจะเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะคะ มันกลมกล่อมนะมันอร่อยไปหมดเลยทุกคนพ่อไหลบัวมันกินกับกุ้งสดอ่ะ มันแบบฉ่ำมันอร่อยมาก เหมือนกินส้มตำที่บ้านเราเลย เดี๋ยวเรามาลองกินซุปอะไรสักอย่าง เดี๋ยวลองกินก็จะรู้ว่าแบบกินอะไรนะคะ น่าทานมาก
美味しいよね。全然食べれる。
どっちต้มยำกุ้ง
あ、これ沼だね。
วุ้นเส้น
美味しいな。
ซุปต้มส้มอร่อยอ่ะ ต้มยำกุ้งก็คือมีกลิ่นของนั่นแหละเป็นแบบ กะทิแบบชัดอยู่นะคะทุกคนแล้วก็แบบมีความเผ็ด มาเล้ง อืม อร่อยมาก จะบ้าตายทุกคนอร่อยมากอร่อยทุกอย่างเลย แต่ที่ชอบที่สุดอ่ะ มันคือซุป เล้งกับซุปต้มส้ม อร่อยมากอร่อยชนิดที่เรียกได้แบบว่า ไม่คิดว่ามันจะเข้ากับตัว hot pot อ่ะไม่คิดว่ามันจะเข้ากันอ่ะ จริงๆวัตถุดิบของที่เนี่ยของทางร้านอ่ะคือดีทุกอย่างเลยอย่างกุ้งก็คือสดตัวโตมากแล้วก็หมูก็คือสดแล้วก็อร่อยอ่ะมันนุ่มมากวัตถุดิบคือเอาง่ายว่าแบบดีทุกอย่างอ่ะ แล้วก็ซุปสามารถเลือกได้แบบหลากหลาย ทุกคน เราสั่งสมองหมูมาเพื่อที่จะกินกับ hot pot ในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวให้ดู น่ากลัวมากอ่ะ
いや、
ทุกคนนี่มันคือสมองหมู มันน่ากลัวมากเลยนะ นุชแบบใจไม่กล้าพอที่จะกินมากๆแต่แบบมาถึงนี่แปลกอะเนาะก็เลยอยากลอง ถ้ากินไม่ได้ช่วยหน่อยได้ไหมอะ ถ้ากินไม่ได้ช่วยหน่อยได้ไหมอะ
うわ、すごいな。
เข้าไปแล้ว เครียดมากเลย ฉันเครียดมากนะตอนนี้
まだ。うわ、すごい、それ。
จะกินแล้วนะ <laughs> มันโอเคนะรสชาติโอเคนะ รสชาติคือโอเคเลย แต่เราแบบติด image ไปแล้วว่าแบบว่ามันคือสมองอะทุกคนมันลบภาพออกจากหัวไม่ได้ว่าอันเนี้ยมันคือสมองอะแต่จริงๆถ้าใครไม่ซีเรียสก็คือกินได้แต่นุชไม่น่าจะไหวนะคะ ขอบาย ที่เราบอกว่า390,000 349,000ดองเนี่ย คือราคาปกติใช่ไหม แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาถ้าเป็นวันพิเศษเนี่ยจะต้องจ่ายเพิ่ม ตอนแรกอะเราบอกว่าจ่ายเพิ่มคนละ 175,000 ดอง แต่ว่าจริงๆไม่ใช่ มันชาร์จเพิ่มแค่20,000 ดองเท่านั้นนะคะ ต่อคนก็คือแบบว่า ก็คือทั้งหมดถ้าเกิดว่าเพิ่มอีก 20,000 ดองก็คือจะอยู่ที่369,000 ดองนั่นเองก็คือว่าถูกมากๆสำหรับแบบ hot pot ที่แบบไม่จำกัดเวลาแล้วทานได้แบบได้ไม่อั้นอย่างนี้นะคะ ก็แบบดีมาก แล้วก็อร่อยด้วย อร่อยเหมือนอยู่ไทยเลย ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็น่าจะมารีวิวกันแค่นี้นะคะ วันนี้ก็แบบรู้สึกแบบตกใจมากเพราะว่าตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่าจะมากินที่นี่นะทุกคน ตอนแรกอะเรามาซื้อเสื้อใช่ไหมคะ แล้วก็พอแบบขึ้นมาโซนอาหารก็แบบเห็นแบบร้านแบบตระหงานตามากๆแบบเตะตามากก็เลยแบบเดินเข้ามาแล้วพอเห็นแบบอันเนี้ยเราจริงๆตอนแรกเราไม่คิดว่ารสชาติอะมันจะดีแล้วแบบมันจะอร่อยเหมือนไทยหรือเปล่าไม่ได้คาดหวังถึงขนาดนั้น แต่พอมากินคือแบบ อร่อยมาก ยกนิ้วให้เลยค่ะทุกคน คือเขาทำได้ดีมากๆนะคะ ถ้าใครมาเวียดนามก็อย่าลืมแวะมากินกันนะคะ ที่นุชทานอยู่นะตอนนี้เนาะอยู่สาขาที่วิงคอมพลาซ่านะคะ ซึ่งอยู่ตรงดานังนะคะ พอทุกคนขึ้นมาชั้นบนสุดมันจะเป็นโซนอาหารนะคะ ก็คือแบบจะเจอเลย เพราะว่ามันจะหน้าร้านอ่ะมันจะมีเป็นภาษาไทยอะค่ะ ทุกคนเขียนไว้เลยชัด เดี๋ยวจะถ่ายหน้าร้านให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ก็ถ้าใครมาเวียดนามก็ถ้าใครมาดานังแล้วกัน ก็อย่าลืมแวะมากินที่นี่แล้วกันนะคะ ถ้าใครแบบทานจุทานได้เยอะอ่ะนุชว่าคุ้มเลย เพราะว่าอาหารอร่อยทั้งนั้น จริงๆนุชก็อยากทานอีกนะ แต่ว่าห้างก็ปิดแล้ว แต่ที่แนะนำเลยก็คือห้ามพลาดส้มตำลองทานดูว่ารสชาติเป็นยังไงกันค่ะ แต่สำหรับนุชแล้วคืออร่อยเหมือนกินที่ไทยเลยนั่นนะคะงั้นวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้นุชด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เกือบตกแล้ว
Nuchimaru。